ผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ Next Gamer แล้วผมวันนี้ผมจะมายั่วคนกินครับผมก็คือ วันนี้เราจะมาอยู่กับอะไรอะเอากล่องมานี่กล่อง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 มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสก่อนนะโอ้ยมีแค่มือเดียววางโฟกัสโฟกัส นะครับผม Black Currant Cheesecake ครับผม น่าเอากล่องไป <laughs> โอเคครับผมก็คือว่าจะมาลองกินนะครับผมอาหารชาวอังกฤษนะครับ ก็คือว่าเรามาทำอะไรก็คือเรามายั่วคนกินนั่นเองนะ เอาจานมาจานจานเปิดตู้เปิดตู้โอ้ย เอาจานไม่มีเวรกรรม ปล่อยมันไปแล้วไอโก นะครับผมก็ ช้อนช้อนช้อน ช้อน ดูนิ่มดูนิ่มดูนิ่มอ่ะนะครับผมก็ ตักลงไปเอามันแข็งอ่ะ เอาลงไป <laughs> ลงไปไม่ได้ โอ้ย โอ้ยไม่ได้กดเอาแค่นี้ก็ได้อ่ะแค่นี้ลองครับผมโฟกัส นี่ครับผมแล้วก็ อืม อือหือคุณครับ อร่อยครับผม อือหือ อร่อยมาก เคยครับ ไปละเยี่ยคนกินแค่นี้ไปละจ้า